เจม อย่าล้านกูนะ เจมต่อเนื่อง
ไปละ
ต่อเนื่องเจม
ต่อคนเดียวเหอะ
ต่อเนื่องอยู่
เอาดิ
เพื่อเปิดโปร มาดี สวยเจม โอเคก็กราบจะไปพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งนะคลิปนี้อยู่กับผมฮะเปิดโปร โดยคลิปนี้เราจะมาทำ challenge ออกไอเทมอะไรก็ได้ที่เป็นสีเหลืองแล้วกันนะ ส่วนเซตไอเทมที่ผมเลือกใช้ก็จะมีธนูฟาร์มรองเท้าลด cooldown ดาบขี้ เกราะสะท้อนทอยและเจาะเกราะลองกินูนะเป็นไงฮะเซตนี้บอกเลยว่ามี damage จากดาบขี้นะมีลด cooldown จากรองเท้าลด cooldown จากทอยจากอะไรอีกอะจากเจาะเกราะลองกินูมีตีเร็วมีดูดเลือดจากธนูฟาร์มนะมีเกราะกันเวทเกราะกันยาภาพนะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าโอเค let's go now หมายถึงไม่รู้จักลุงพลนะ
คดีตั้งแต่
3 ปี
ตั้งแต่เรายังเรียนอยู่
4 ปี
ไอ้เหี้ยอะไรมันลุมกู
อะไรหมาถือซ่อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพับแดงกูไปแล้วเหรอ
กำลังไปฆ่ามัน
สวยเพื่อนสวย
แต่บัฟแดงหายวะ
โอ้อะไรวะ เข้าแดงมันไหมล่ะ ไปแดงมันเลย
มาไปดีไปดี
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
มาเลยน้อง
รวมตัว
เสียเปรียบระยะมันมากเลยวะ
มีคนตีด้วย
สู้ระยะไวโอไม่ได้วะ
แม่งเอ้ยสัตว์ว่าจะเมติแล้วนะ
เฮ้ยไม่ตามเลยเหรอวะ
บอสไม่มีใครตามกูเลยเหรอวะ
ลงไป
เฮ้อ ลาก็ได้ ใคร offlane รอเลี้ยว offlane เหรอวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้สัตว์ โอ้โหสุดเกิน เอาล้างเอาล้าง
ของเราถูกโจมตี
ไว้ล้างอันติเมต เฮ้ยเจมส์บนโน้นเดี๋ยวเพิ่งวับรอวับกูมันรอดอยู่
วาร์ปแล้วกูวาร์ปแล้ว
วับใครวะ
มึงไปช่วยบนดิ
ไม่แอบไว้มอนแอบไว้มอนแอบไว้
ไปแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหเฮ้ยแล้วทำไมมาหลอดมันไม่โดนตันวะ กูเองไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้ยี่
ตาย
ยิงวะไม่ได้หรอกเอ้ย4 นาทีแล้ว
มันมาแล้วอ่ะ
มอสมันอันตรายมากเลยวะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไอ้วัด
หลังเข้า เนี่ยมีอันติปะ
มีมึงมีไหม โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งแข็ง
โอเคไหม
それがレベル制MMO の理不尽さなんだ。
ไม่ลงไม่
เฮ้ยเหี้ยนี่ รอดหนีมาน้องพี่รับอยู่ เจมส์ อย่าล้านกูนะ เจมส์ต่อเนื่อง
ไปละ
ต่อเนื่องเจมส์
ต่อคนเดียวเถอะ
ต่อเนื่องอยู่
เอาดิ
เออเพื่อ ไปไหนวะมึงไปไหนโอ้โหกลับถึงบ้านแล้ว เออสวยมอส เฮ้ย มอส ปล่อยเลย
ไม่โดนไอ้เหี้ย
มันเลือกปล่อยไม่ได้เนาะ แบบว่า
ไม่ได้
強さは
ต้องรอมันไป
単なる幻想に過ぎない。そんなものより
ใครมายุ่งกับฟ้ากูต้องตาย
もっと大事なものがある。
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
โอ้อะไรกูใช้รถกูดาวไอ้น้อง เจมส์
เอ้ย
เอ้ยมอส
ตรงนี้นะ
ไม่ทัน
เหี้ย
เจมไม่ว้าวะ
ไม่ทันเมื่อกี้ตีอันนี่อยู่
จะเป็นซีเนียลเม็ดม่วงแค่นี้ไม่ทัน
โอ้ยกูมองไม่เห็นว่ามันอยู่กับบุกมอสไหมเมื่อกี้
เอาป่ะเจมกูจะเข้าไปโอ
เอาดิ
โอ้เจมเอาต่อนะ สวยได้ปะแพนด้าไปนะแพนด้าไปนะมอส ทางซ้าย โอ้โหนี่เราฆ่าตัวเดียวเราต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย
ไปหมดแล้ว จบแล้วทีมกู
โอ้จะตายหมด
แป๊บนึง
มีแต่ตัวจะตายวะ
เปิดโปร มาดิไอ้สัตว์ก็มาดิ
อ่า
เพนไปไหนวะ
一緒にしないで。
ตอน ที่อยู่นี่
ไอ้หล่อเดียวมันก็เป็นอะไรกับฟ้ากูก็ไม่รู้เนี่ย
すごいな。
เดี๋ยวนะ เคนไปไหนวะ ไอโอ นายอยู่ไหนเอ่ย
もっとだ。この世界での強さは単なる幻想。
กูเอานี่อยู่กัน เฮ้ยเฮีย
ยังไม่เอาเลย
นี่ไงใครได้รักวะเฮ้ยเราอะโอ้โห โอ้กูใจหายไปครับ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาดิเพื่อนสู้เขา เจมมีปะ
รับบทลงโทษของเจ้า
เออฆ่าเองมึงก็ฆ่าเองเป็นนี่
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。まだだ。スターバースト。
สวยเจมเออ ต้องอย่างนี้ดิวะ ให้สมเป็นเม็ดม่วงหน่อย
ไม่ตาย
เฮ้ยกูจะดันบนกูจะดันบน
โอ้ยขึ้นลำบากจังเลยวะ
誰かを見殺しにするくらいなら一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เอาปล่อยกลางเฉยวะ เฮียพวกไม่มี damage ไอ้สัตว์ เฮ้ยเจมส์เจมส์เจมส์ป๊อปตีกูเจมส์
อ่าก็
อะไรวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนบอกมอนจะโดนล้วงเจมส์
โอ้โห นิดเดียว
เจมส์เจมส์ เจมส์เจมส์
このゲームは遊びじゃないんだ。
ถ้าหลอนรอโดดกูอยู่ตรง
มีแบ็กแมนแพนด้าด้วย เมดอยู่บน เฮ้ยกูไปหลอยกลางดีกว่าวะ
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้โหแม่งเอ้ยไม่มีล้างว่ะ
An ally has been defeated.
หลังเข้า
Your team has destroyed a tower.
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยยุ้ยเอะโอ้โหถ้าโดนตรงนั้นนะ มันเป็นรีแล้ว
Skill ultimate ยังไม่พร้อม ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ฟันแรงเกินไปว่ะเพื่อน มอสรอดักยิงดิเดี๋ยวกูแทงให้
โอ้
เมียนตีนะ
คือตัด
เออใจเย็นๆมันจะโดน
โจมตี Dark Slayer skill ultimate ยังไม่พร้อม
10 วิ 10 วิ ulti กู cooldown เร็วมากกูมีรองเท้ารถ cooldown เจมไวโอไวโอไวโอ
เอายัง
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ไม่แรง
An enemy has been defeated.
สายคีน่าจะแรงกว่า
You have defeated an enemy.
สวย
เรื่องนี้
An enemy has been defeated.
ก็มาดีไอ้สัตว์
Kill. Ace.
ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
Nice assisting. Nice assist.
เออ
กายภาพมันเบาจังวะ
กายภาพมันเบาไอ้เหี้ย carry
ทำไมเขาเล่นกันวะ
ไปเลย ขนาดได้ดาบแดง
Victory!
โอเคก็จบไปแล้วฮะสำหรับ allain ไอเทมสีเหลืองนะ เป็น challenge ที่ถอดสมองนะคือแพ้เยอะมากก็ไม่รู้จะเล่นอะไรกู จะเล่นสีแดงสีฟ้าก็เห็นช่องอื่นเล่นไปเยอะแล้วเฮียกูก็เลยเลือกสีเหลืองเลยละกันนะแต่คลิปหน้าอาจจะเป็นสีแดงหรือสีฟ้าหรือสีเขียวสีชมพู สีม่วงไหม สีฟ้าอีกตามวัน7วันเลยไหมลงแบบคลิปแบบ7สีไปเลย ก็คอยดูแล้วกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคขอบคุณครับ
ขึ้นไม่ถึงหรอก